ไปละแมงบินนะต่อหน้ากูเลย อุ้ยอุ้ยยืนไปเลยกู อุ้ย อุ้ย ไอ้กูโดนอีกแล้ว ไอ้โอ้โห โอ้โหโอ้อ้าว ลัน อุ้ย นะครับแล้วในวันนี้เราก็มาอยู่กับเกมที่เกี่ยวกับการขับรถนะครับเป็นเกมขับรถธรรมดาทั่วๆไปเลยนะครับนะวันนี้เรามาอยู่กับเกม AM นะครับเป็นเกม demo สุดหลอนซึ่งก็เป็นเกมขับรถธรรมดาที่ผมได้กล่าวมาตั้งแต่แรกมันก็ไม่มีอะไรมากนั้นแล้วก็จะได้แบบว่ามาเล่นขับรถไปเรื่อยๆตามทางกับเสียงอ่าเรดิโอดนตรีที่อยู่กับเรานะครับนะแต่ดูซิว่าข้างในการเดินทางระหว่างทางนั้นจะเป็นยังไงไปดูกันเลยดีกว่านะครับนะ ไป มีเรื่องระดับความยากดีกว่า normal พอ ขึ้นรถด้วย ไม่ขนามือ Another horror game demo นะครับเกมผี มีเวลาเล่นประมาณสี่สิบนาทีนะครับ อืมฉันคงมีเวลาทำเกมมากกว่านี้นะสองเกม ขับรถมาเออแล้วนอนอยู่ใช่ไหมนี่แล้วตื่นมาแล้วจังหวะนี้ มีวิธีสอนการเล่นนะครับมีแบบว่า ดับเบิลยู เอ เอส ดี ปกตินะครับมีกด F เป็น flashlight มี S เป็นเบรกนะครับนะ กด Space Bar เนี่ยเพื่อ Hand Brake มีการนงการ drift ด้วย มีกด Tab เพื่อ respawn ได้นะครับโอเค อืม Camera Control โอ้มีกดซ้ายขวาคลิกดูข้างหลังได้ด้วย โอเคมีการปงปิดฟงปิดไฟเรดิโอเรดิโอดูกงดูกล้องหันซ้ายหันขวาเปิดกระจกได้ด้วยอืมใครจะเปิดล่ะ ไหนเช็คดิอือหือ ปิดไม่ได้ด้วย เอ่อเล่นยังไงอ่ะ อ๋อ โอเคเราประมาณนี้พอนะ โอเค โอเคเดี๋ยวเช็คซ้ายขวาก่อนนะทุกคนนะ อ่าได้ข่าวหมุนได้ หมุนทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจ โอเคเช็คซ้ายขวาทบทวนนะครับ อืมโอเคไปเริ่มกันเลย ไปตามทางไปนะตามทางไป นะตามวิทยุไปฮะ
Which reminds me of my father. But tonight,
อันนี้ยังเป็นตัว demo นะ
because I'm feeling
โอ้ยเดี๋ยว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 
speaks of something a lot of folks
โอ้ โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันคุมยากอยู่นี่
watching T V or
โอเค
probably noticed.
ดูทางด้วยโอเค ครับ
Everyone seems to be talking about the Antichrist, the rapture.
โอเคไอสัตว์ ว่ามันเล่นไม่น่าจบว่ะเกมนี้
I gotta tip my hat to
โอ้ยไป
But now that I've gone
เดี๋ยวนิดเดียวแม่งดิบแล้วเดี๋ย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 วอืมอืมอืมพังพังกระโปรงรถกูไปแล้ว
It's only natural to feel a little uneasy thinking about the future.
กระโปรง รถ ไปแล้ว
Let's look back to what Jesus himself said in Matthew twenty-four thirty-six.
โอเค ใช้ ความเร็วอย่าง อืม
But of that day and hour knoweth no man,
อืม อื
not the angels in heaven,
มคุมยากซะเหลือเกินไว้ให้รถเนี่ย
You see, only God
เสียงไหนวะ
knows when the rapture will happen.
โอเคเออใช้ความเร็วให้งอสองกูบิดอีกแล้ว
How convincing some of these predictions might sound it's coming
โอ้ย
not
กูจะรอดไหมนี่
And let me tell you, this isn't the first
อืม แม่งนี่กว่าจะถึงว่า
claims
อุ้ย
day and hour,
แม่ง
I'm sure won't be the
กู กูตายก่อนโดนผีหลอกดิกูว่าดิ
and
อืม
worried about
อืมอืม
event people said
กูตายก่อนโดนผีหลอกอ่ะผีมึงไม่ต้องมาเลยเฮียกูตายก่อนเลยเพื่อน
those predictions are happening fifty. Some of you might be thinking, but Todd, you can say that, but I don't feel ready. It's too soon.
อุ้ย แม่งไม่หยุด
Well, let me remind you of this. God's timing is never early, never late. It's always perfect.
โอเค
If the rapture came tomorrow, and I'm not saying it will,
รอดซ้ายขวาร อด หน้า หลังรอด
you can trust that this is all.
เชลเราไปทางไหน อะซ้ายขวาขวาซ้ายซ้ายดีกูไป
Even if you don't feel ready, let me assure you, He knows you are.
ซ้ายแล้วกัน เอาเอาซ้าย ตัน
So don't keep your eyes on the Lord, trust His promise, and rest easy in the knowledge that His timing is always right.
ใครมันบ่นมากวะ เสียงอะไรอะ อ๋อเสียงวิทยุ เชียว อุ้ย มีรถใครชนนะครับท่านผู้ชม ฮัลโหล อุ้ย มีแคบเลื่อนนะเราควรไปดีไหมครับท่านผู้ชมแน่นอนนะเราหาเรื่องเราต้องเข้าไป หาเรื่องอยู่แล้วพวกเราอ่ะ อืมอืมก่อนจะเข้าไปสอบใบขับขี่ก่อน มาเว้ย
Now let's get back to the music.
อืมขับดีๆดี เออ ไอ้เชี่ยเอ้ยซ้ายขวาเอาควันขึ้นแล้วเอา ชิบหายแล้ว มีทางแยกเยอะจังวะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนจะไปไหน อะไร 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 อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง กูตั้งใจขับรถอยู่รถกูพังก่อนถึงเนี่ย ผมตั้งใจขับรถมากกว่าการที่จะมาดูไอ้เหี้ยเอ้ย อะไรวะ ไม่มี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  อืมพังรถกูพัง โอ้ย แป๊บนึง อ่ะกูจะได้ดูเต็มๆนะท่านผู้ชมครับนี่คือร้านแรกของเราที่จะได้ เห็น นะครับผมจะทำการ ปัดน้ำฝนก่อนอันดับแรกปิดไฟ เปิดไฟอ่า กูซิ่งใส่เอา รีบไปละ ไปละแม่งบินหน้าต่อหน้ากูเลย เฮ้ยเฮ้ยยิงไปเลยกู โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเข้ามาในรถกูเลยเฮ้ย อุ้ย โอ้ยแม่งโอ้ใส่กูด้วย เอ้ากูทำไงอ่ะกูทำไงเนี่ยโอ้ย Jesus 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 โอ้โอ้โอ้ โอ้ไม่โอ้โอ้กูไม่ไม่ไม่ ปล่อยมีเฟซเบสด้วย How to survive hiding อะไรอ่ะ นี่นะ keep headline stop เป็นง่ายๆคือ checkpoint รู้เรื่อง ไอ้สัตว์ มา กูมี flash beam แล้ว กูไม่กลัวพวกมึงแล้ว ไม่กลัวอะไรทั้งสิ้น กูกลัวการขับรถกูเนี่ยโอ้ย แม่งเอ้ย โอเคผมว่าจะไม่มีอะไรนะครับทุกอย่างยังปกติ อ่านี่ไงเจอ gas station ต้องปลอดพักด้วยนะ มีแบตเตอรี่ให้เราให้ด้วย อ๋อ อ๋อน้องส้มเองด้วย โอ้โหดีนะกูรอดกูรอดได้ไงเนี่ย ต่อเลยดิคะน้อง โอเคจัดไปครับพ่อแม่พี่น้อง โอเค กันล้อฟรีด้วย กูขับมั่วมุนาขับเล่นไหนอะ เฮ้ยอะไรอะ วัดอะไรอ่ะ มันคือ โบสถ์ ใครจะเข้าล่ะ ผมไม่เข้าแล้วหนึ่ง ไปละ อ่ะ แม่งปิดทางด้วยไม่ให้ไป กูเข้าก็เข้าวะเออ เอาแบตเตอรี่โอ้สวยแล้วทำไมกูต้องเข้าโบสถ์นี่ โอเคเลี้ยวซ้ายนะ เอาอีกแล้วกู ตรงแล้วกันอะ รอบนี้กูตรงมั่ง โอ้โหไอ้เหี้ย โอ้โหโอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยกูจะปิดไฟอีดอก โอ้ย ไปยัง ไป โอ้โหโอ้โหอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน ไปแล้วไปแล้วกูก็ไปกูไปซ้ายแล้วกัน ไปแล้วกูเร่งแล้วทุกคน คนกูรีบไปแล้วปึ๊บโอเคเอาเหี้ยมันอ้อมอ้อมมานี่ว่ะ กูล้อฟรีล้อฟรี ไอ้บิ๊ก ปิดไฟไฟ โอเคโอเค อุ้ยสุสานใหญ่มากทุกคน อุ้ยสุสานใหญ่ว่ะเดี๋ยวนะ ใช่ไหมนี่ เฮ้ยโอ้ตกใจแบตเตอรี่ไอ้เหี้ยเอ้ย อืมอีห่าเอ้ยขวาแล้วกันนะ เออพังไอ้ห่าไอ้รถเกิดอาการแหลกโหลดผี โอเคโอ้โหแม่งเลยสักอุ้ยอุ้ยอือหืออืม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  อืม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  อืมอืมไอ้ผีเวรอืมผีเวรอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหนมึงอ่ะอืม อืมอืมมึงมามึงอยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหนข้างหลัง อยู่ไหนแต่ตับไป โอ้ โอ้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 ไอ้ผีเวน ไอ้ผีเวน ไอ้ผีเวนโอ้โอ้โอ้
Now let's get to this letter from Abigail out in Hillsdale.
กูไปละสายแล้วกันไป
Hello, Pastor Todd Roberts.
โอ้ เทียบ กินแดกไอ้เชย
I'm a long-time listener and I love the show.
เจ้า คนต้องไปทางไหน
I listen every day
เนี่ยชิบหายละ
to my daughter and I were watching T V together, and I'm sure you've seen it too,
อ่าอ่า ตอนนี้เหมือน ผมวนเอ้ย บ้านบ้านบ้าน
since it's getting harder and harder to avoid all the talk about Judgment Day
ไม่ใช่บ้านหลุมศพนี่หว่า โอ้ยหลอนชิบหายเลย
Our bodies come true or just our ghosts. She was looking at her hand when she said it.
แบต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 โอเคแสดงว่ามาถูกทาง
Admit, it gave me pause. To be honest, I'm not sure myself.
ซ้าย เสียงอะไรวะ
Luckily, she's young and went back to playing with her toys after I told her I wasn't sure.
เออ โอ้ยโอ้ย โอ้ย
She didn't dwell on it, but she had me Thinking all night. Can you help me out? I believe I thought of the right answer, and truth be told,
กูควรไปเรียนขับรถมากเลยตอนนี้
myself. Abigail, that is a great question. I believe the answer is in First Corinthians.
ใช่ ไหมนี่
Flesh and blood cannot inherit
อุ้ย อุ้ย ไอ้กูโดนอีกแล้ว ไอ้โอ้โห โอ้โห โอ้ กูขับใหม่ โอ้ย อือหือ ไอ้เหี้ยมันเข้ามาอีกแล้ว กูต้องทำยังไงกับชีวิตกูเนี่ย เออ แม่งผมทำอะไรไม่ทันเลยเว้ย ต้องไปไหนช่วยบอกกูด้วยดิ อืม ชนเบาดีนะชนเบา ตรงแล้วกันทุกคน โอเค โอ้ยโอ้ย อืม อืม โอเค โอเค มันมีเสียงดู อ้าว แล้วกูออกมา ไม่ ไอ้ ไอ้ มันไม่ใช่ละ เกมขับรถมันเป็นเกมที่ยากสำหรับกูละ โดยเฉพาะกับเกมนี้เนี่ย มันไม่ออกสักทีวะ อ๋ออ๋ออ๋อไปชนนะ มองไม่เห็นเลยกระโปรงรถแม่ง เออ พังกู วาง โอ้โห เออ เออ ทางแคบกูไม่รอดสักอัน เฮ้ย มันมีอะไรตามหลังวะ คิดเอง โอ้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 กู โอ้ พัง พัง เออ พัง ควันขึ้นแล้วหำ เอ้า เอ้ย อะไรอ่ะ ปั๊มเหรอ โอ้ ขอบคุณพ่อแม่มึงมาก ไอ้ห่าเอ้ย กูได้พักหายใจสักที โอ้ กว่าจะเจอท่านผู้ชม ถือว่า checkpoint มันนี่กี่เช็คเนี่ย แล้วกูจะจบเมื่อไหร่เนี่ย โอเค ค่อยๆไป ทีนี้จะไป ดีเหลือเกิน เพลงกูก็ดีเหลือเกิน ผมก็ เฮ้ย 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 กูเห็น มึงออกมาดิ ไหน กูพร้อม ไอ้น้อง อะไร เออ เออ มึงจะทำอะไร โอ้ย โอ้ย กูแสบ โอ้ย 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 โอเค เริ่มแล้วทุกคน จังหวะนี้ เรารีบออกจากตึก ไม่ใช่ตึก มันจะห้าทำไมฮะ เออ พูดอะไรก็พามไป ขอร้อง กูชาร์จรอเนี่ยเพื่อน เฮ้ย แล้วผมต้อง ต้องเคียงข้างไหม โอเค มันพูด มัน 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 มันพากอะไรของมันเนี่ยฮะ นะ เริ่มไม่ไหวนะ เออ พูดมากจริงๆเลย เออ เสียงมึงมาจากวิทยุใช่ไหม กูอยากปิดนะ เออ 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 เออเออโอ้โอ้ยเฮ้ย checkpoint อือหือกูเลย โอ้โห จอก โอ้ รับประกาศ อ้าว นี่นะ แล้วเราเดี๋ยวมันมันเดี๋ยวมันทำไมมันวนวะ วนปะเนี่ย ทุกอย่างก็ ปกติวะเนี่ย อันนี้ผมเดินตามทางนะไม่มีการออกนอกเส้นทางใดๆทั้งสิ้น ทำไมเหมือนมันเป็นการวนลูปวะ ไม่แน่ใจวะ โอเคโอเค <coughs> เฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยไปได้ปะ อุ้ยทางใหม่ ทางใหม่ทุกคน อ่าแล้วกูเข้าปงเข้าป่าแล้วกูไม่เคยไปดีเลย บ้านคนมีบ้านคนด้วย นั่นนั่น เอาเฮียพากูไปไหนอ่ะ กูเข้านะ เฮียต้องเข้าอ่ะ เฮ้ยมันจะแห่แห่แห่อะไรเออ มาเถอะมาเถอะ บ่ได้กลัวดอก อ้าว ตัน เฮ้ยแม่งกู ตกใจหมดเลย อ๋อนี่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 โอ้มันหักมันหักศอก ว่าอยู่มันแห่อะไรเว้ย โอ้ ไม่รู้ โอเคน่าจะด้านขวาเมื่อกี้ป่ะ ถูกต้อง โอเคออกมาตรงนี้ก็ตามทาง ชิบหายละ เอ่อ เอ่อ เอ่อซ้ายซ้ายแล้วกันอะ เล็ง ใช่ไหมนี่ไม่น่าใช่ทุกคน นู่น โอ้ยไอ้เอ้ยตกใจหมด อืมไปไกลๆกูดี อุ้ย ตกใจหมดเลยไอ้ห่าเอ้ย ไปยัง นั้น โอเค เสียงอะไรวะ ฮ่าฮ่าฮ่า โอเค โอเค
Introducing Alpine Buddy, your hairy new Yeti friend from high in the mountains.
ต้องไปไหนต่อเนี่ยทุก คน
Squeeze his belly to hear him talk.
Wow, he's so cool.
Pull the lever in his back and
เสียงอะไรวะ
Me play with him. No.
spew goo.
เฮ้ย กูเปิดกระจกแล้ว มา
Turn
แมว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 
his jaw.
อุ้ย นี่ไง อืม ไปไกลๆ กูรำคาญมึงชิบหาย
In his chest.
อันนี้ โอ้โห อยู่นะ มันฟาร์มใหญ่เลยปะเนี่ย กูรำคาญว่าอยู่ไหน อุ้ย ไหน ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นไอ้ห่า เฮ้ย ตัวเหี้ยอะไรวิ่งตาม เอ้า ไม่ให้มันก่อรถอีกอ่ะ อืม ไอ้สัตว์เอ้ย ไปทางไหนบอกกูหน่อย อ๋อใช่ไหมนี่ ออกมาไหนนี่ ไปมั่วแล้วกูอ่ะ ว่าเอ้า ออกมาเฉยเลยอะไรนี่ จักใช่ไม่ใช่ดิ อ๋ออ๋ออ๋อ ใช่ไหมนี่ ขอให้ใช่เถอะ เดี๋ยวจบแล้ว เฮ้ยเฮ้ยกลับ อุ้ย สวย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  อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวเมื่อไหร่มันจะจบเนี่ย เดี๋ยวนะ กู checkpoint มากี่รอบวะเนี่ย โอเค เส้นทางเปลี่ยนแล้ว ทุกอย่างเปลี่ยน โอ้โห เย็ดเค สามทาง ซ้ายอะ อย่าเพิ่งเป็นคนสายกลาง ไปที่มันมีทางดีกว่า นะครับคุณผู้ชม ที่มันมีป้าย เออ ที่มันมีป้าย มีทางแยก แม่งล่อลวงให้กูไปเหลือเกินเว้ย ใช่ไหมทุกคนผมว่าใช่ถ้ามันมีทางแยกโทรอีกขึ้นมาจังหวะนี้โอ้โห สามแยกปากหวานกูไปทางสะพานดีกว่า ทางสะพานอย่างน้อยมันมีการแบบการเคยมาไงการก่อสร้างเออ โอเคแล้วเราก็ตามป้ายตามป้ายเหลืองนะ โอเค เชียร์ตรงไปทางนี้แล้วกัน ไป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  น่าจะใกล้จบแล้ว อืม อืมเดี๋ยวนี้เสียงเบานะตัวเอง ทำไมผมสึกทางเริ่มเหมือนเดิมเลยวะ ใช่ไหม วนแน่เลยนั่นไง สะพานอีกแล้ว แม่ง ยุยวนให้เข้าเหลือเกินว่ะทุกคนผมว่าเราต้องเข้าแล้ว โอเค เดี๋ยวถ้าเจอทางแยกกูเข้าแล้วกันเลยไปละช่างมัน ไปหน้าไปหน้าไปหน้า ยังไงดีวะ มันก็ไม่เหมือนกันนะแต่ละอันน่ะ จะไปเลยดีปะวะหรือจะตามทางก่อน เอาแยกอ่ะไปทุกคน ลองดู เออแม่งกูไม่เคยขับเออเอ้าใช่ไหมนี่ มันมีฉากจบแน่ๆใช่ไหมนี่ demo เนี่ยหรือยังไงนะไม่มี อยู่ไหนล่ะ โอ้ย อืม หรือยังไงคือถ้าเออถ้ามีก็จะได้ขับเรื่อยๆแต่ถ้าไม่มีถ้ามันวนอย่างนี้เรื่อยๆกูก็จะออกนะ เออ โอเคตอนนี้ผมมาทางแยกแล้ว นะไม่ได้มาทางหลักแล้ว หัวเข้า อะไรวะ เอ่อทางเริ่มกันดารแล้ว
Bigger show lined up you can believe it.
เฮ้ย End of the road
Surprise.
เฮ้ยนี่
God.
ไง นี่ไงกู โอ้ย อุ้ยเอ้า อะไรอ่ะ กูเหยียบนี่ยังไงล่ะ อันนี้คืออะไร วะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีต่อเว้ย อะไรเนี่ย ไม่ โอ้ งั้นก็น่าจะจบแหละทุกคนนะเพราะมันไม่น่ามีอะไรแล้ว อ๋อแสดงว่าไม่น่ามีแล้ว โอเคงั้นก็จบกันเลยแล้วกันนะสำหรับเกม AM นะครับเกมวนลูปของการขับรถนะครับซึ่ง มีความตื่นเต้น นะครับนะตื่นเต้น จริงๆก็ชอบนะแต่แค่รถมันคุมยากเฉยๆนะซึ่งกูไม่ ไม่ชินกับการขับรถในเกมนี้มากๆแม่งคุมยาก นะก็เป็นไงกันบ้างครับสนุกกันไหมถ้าสนุกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับด้วยเกมนี้นะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมารอดูนะว่าเกมเต็มจะมาเมื่อไหร่อันนี้เป็นตัว demo นะครับนะเป็นตัว demo อยู่ โอเคเราก็ต้องรอดูนะดูซิว่าเกมเต็มจะเป็นขนาดไหนนะครับโอเคไปเจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ จูจุ๊บ